เอา อาการเป็นยังไง บอกพ่อสิ หึ อาการหนูเป็นยังไงน้องเอิญ เอา บอกพ่อที่อาการเป็นยังไง เอาบอกพ่อที่อาการเป็นยังไง เดี๋ยว บอกพ่อที่อาการเป็นยังไงเนี่ย อาการเป็นยังไง บอกพ่อสิ <laughs> คังนมแล้วเนี่ยนี่อยู่อาการเป็นยังไง เอาบอกพ่อที่อาการเป็นยังไง เอาบอกพ่อที่อาการเป็นยังไง เอาเดี๋ยวแล้ว บอกพ่อก่อนอาการเป็นยังไง เอา คังนมเหรอ นี่เอาอาการเป็นไงบอกพ่อสิน้องเอิญ